ท่านผู้ชมคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะซึ่งในวันนี้รายการของเราได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในช่วงของรอบเมืองเหนือ
ปัญหาเพลี้ยระบาดหนักในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในจังหวัดพิจิตรพลิกวิกฤตเป็นโอกาสโดยการติดตั้งหลอดไฟเพื่อล่อเพลี้ยมาเป็นอาหารปลาขณะที่ชาวนาในจังหวัดกำแพงเพชรขาดทุนหนักหลังเพลี้ยกระโดดทำให้ข้าวเสียหายจนเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย
ผู้บริหารเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกรณีลูกฮิปโปอายุหนึ่งเดือนเสียชีวิตในท่อระบายน้ำของอาคารโภชนาการภายในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีพร้อมส่งซากตรวจพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตคาดว่าอีกหนึ่งสัปดาห์จะทราบผล ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดทางไปรษณีย์ได้ที่บ้านพักในเขตอำเภอสารภีพร้อมของกลางยาไอซ์ยาอีและกัญชาจำนวนมากพร้อมยึดทรัพย์สินอีกหลายรายการหลังวางแผนจับกุมขณะส่งยาเสพติดให้ลูกค้าทางไปรษณีย์เพื่อจำหน่ายในสถานบันเทิงในเขตจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียง เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดนครสวรรค์บุกตรวจค้นแหล่งเก็บพระพุทธรูปและวัตถุโบราณกว่า หนึ่งพัน รายการคาดว่าเป็นของเครือข่ายแก๊งลักตัดเศียรพระพุทธรูปจากพระนครศรีอยุธยาและภาคกลางคาดว่าเป็นของเครือข่ายแก๊งลักตัดเศียรพระพุทธรูปจากพระนครศรีอยุธยาและภาคกลางขณะที่เจ้าของบ้านให้การปฏิเสธโดยอ้างว่าเป็นของสะสมมาตั้งแต่ต้นตระกูล ช้างพังธานีช้างเชือกแรกของมูลนิธิเพื่อนช้างจังหวัดลำปางล้มลงหลังป่วยหนักด้วยโรคประจำตัวประกอบกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้ร่างกายอ่อนแอโดยหมอเมืองทำพิธีสวดตามประเพณีโดยหมอเมืองทำพิธีสวดตามประเพณีก่อนจะนำไปฝังที่สุสานช้างของมูลนิธิเพื่อนช้างต่อไป คาราวานรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเคลื่อนตัวออกจากศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ไปตามถนนรอบคูเมืองเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัวในการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยปีที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า รายเสียชีวิต สิบ ราย นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวและชมความงามของทะเลหมอกบนเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงวันหยุดยาวจำนวนมากทำให้โรงแรมและรีสอร์ทถูกจองเต็มทุกแห่งขณะที่บรรยากาศตลาดสายลมจอยด่านชายแดนไทยพม่าด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนักท่องเที่ยวต่างเดินทางไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่นำเข้าจากประเทศจีนกันอย่างคึกคักทำให้การจราจรติดขัดตลอดทั้งวันเช่นเดียวกับที่จังหวัดนครสวรรค์และอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประชาชนพาครอบครัวเดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเพื่อสัมผัสอากาศหนาวส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นักท่องเที่ยวเดินทางไปชมแพนด้าน้อยหลินปิงที่สวนสัตว์เชียงใหม่จำนวนมากซึ่งเจ้าหน้าที่สวนสัตว์นำออกมาแสดงบริเวณลานกลางแจ้งจนต้องเพิ่มรอบการเข้ารับชมจนถึงช่วงเย็น
ประชาชนอำเภอสันทรายและหน่วยงานภาครัฐของจังหวัดเชียงใหม่ จัดงานเลี้ยงมอบเกียรติบัตรให้กับนางสาวกิติยาศรีทัน นักชกเยาวชนมวยหญิงคนแรกของจังหวัดที่ได้แชมป์โลก ในรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์จากสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นายไพโรจน์แสงผู้วงรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมงานรณรงค์พัฒนาลุ่มแม่น้ำคาวตามแนวพระราชดำริ และร่วมลงนามถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว